สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้ มีเรื่องสิมาเว้า ให้ฟัง ให้ท่านผู้ชมฟัง เอฟ ซี พ่อทองแลฟังทั่วกัน ครับ เว้าเรียงอย่างตี ความฝันครับท่าน ความฝัน ย่านมั่นใจอย่างคักครับ มาเว้าสู่กันฟัง บ่เคยฝันจังสี่จักเทือครับท่านผู้ชม ไม่เคยฝันอย่างนี้มาก่อน สิมาเว้า ตั้งแต่เฮ็ด เปิดช่องมานี่ครับท่าน เปิดช่องมานี่นี่เพิ่งฝันเมื่อคืนครับท่าน ฟัง สิเว้าให้ฟัง แล้วก็สิพาไป <coughs> ขอโทษครับ ท่านผู้ชม แล้วก็สิพาไปพอท้องเรียสิพาไป ไปเบิ้งน้ำกัน ที่เป็นคือความฝันความหยังบอ ครับ อืม เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล ความฝันได้นี่ เออ เกิดจะเสียหลายอันนี้ก็ เพราะฉะนั้นเขาสิว่าฝันบ่เนาะ แม่นบ่ครับ คือสิเว้าให้ฟังคือบ่เคยฝันจังซี่จักเทือ สาเหตุอะ ฝันจังไดติ อ่ะเว้าไปเลย พ่อใหญ่นี่เว้าหลาย เงียสิได้ฟังว่าซั่น คนแห่งอยากฟังอยู่นี่ฟ้าวเว้าเถาะ <coughs> เดี๋ยวมาข้อจังหน่อยก่อน <coughs> ครับ ขออภัยขอโทษขออภัยหลาย กะนอนตื่นสวยในดอกคราวนี้ละฝันดีนอนฝันครับท่านผู้ชม เมื่อคืนฝันว่าจังซี่ มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง พาไปใส่บุพาไปว่า พาไปว่าพุ่น ไปเอาอยู่สวนไปเอาอยู่สวนกูพุ่น แล้วว่า เพิ่นว่าไปเอาอยู่สวนกูพุ่นอันนี้ในในความฝันครับ <coughs> แม่นหยังล่ะ ก็เลยผมก็เลยถามแม่นหยังล่ะอยู่สวนเจ้า มึงไปเอาอยู่ หน้าประตูเยื้องเยื้องวัด สวนกูสิอยู่หัน อันนี้เพิ่นเว้าครับในความฝัน สวนกูสิอยู่หัน ประตูเยื้องเยื้องหน้าวัด ครับ มีอยู่สองต้น มึงไปเอาติล่ะ อันนี้ในความฝัน โอ้ยเว้าเดี๋ยวลูกหัวขน อืมมึงไปเอาติล่ะพอนะ อยู่หน้าประตู สวนกูอยู่เยื้องๆกับวัดกับประตูวัด เอาละ ผมไปสอบถามมาแล้วล่ะครับ เป็นคือความผมฝัน ไปเบิ่งมาแล้วแล้วแต่ว่าพอท่านไปเบิ่งแค่ถามถามคน เขาว่ามีอันนี้อันนี้อันนี้อยู่หัน เดี๋ยวสิพาไป ถ่ายถ้ำ ที่ ที่เอาช่องเสียส่วนนุ่มอามไปนำ แล้วก็ มาวงมาวินมูนี่ละอำพงอำเพชรมูนี่ละขันว่างสิพาไป พาท่านผู้ชมไปเบิ่งบ่องนี้ บ่องที่ผมฝันนี่ มันเป็นคือความฝัน ที่ไปขอกลางคืน เดี๋ยวขอกลางคืนครับ ที่ได้คือความฝันที่พ่อทองแลได้ยินมากับหูบ่ แต่ว่าพอท่านได้เฉลยอยู่นี่ บอกท่านผู้ชม ให้รอชมเบิง ครับท่าน อันนี้เรื่องฝันอีหลีฝันว่าเป็นฝันเล่นๆฝันฝันจนขี้ข้านฝันฝันมุอยู่หม่องเก่านี่แหละครับท่าน เออ นอนหลาย นอนหลายฝันหลายบ่แมนแม่นฝันหลายก็ฝันตะเลืองเก่าครับ <coughs> ขออภัยครับ แม่นฝันหลายกับฝันตะเลืองเก่า บ่ได้ไปฝันหลายเรื่องครับท่าน นี่แหละจังมาเว้าให้ฟังได้ฮู้กันทั่วไป หามีโชคมีลาภนำกันให้ช่องอำพลหรือว่าช่องนุ่มอามช่อง มาบอกมาวินมุนันละให้ได้ก็ได้นำกันท่านผู้ชม อืม ให้มันยกช่องไป <coughs> สี่หาช่องรถ ให้ได้เฮกันไปเลย คันเข่าไก่เข่าน้ำกัน จังสิส่วนไปเพราะว่ามันมันมันฝันอีหลีมันบ่คล้ายๆกับว่าแบบ แล้วก็ระทึกถามว่ามันมันตรงกับเฮาฝัน มองที่สิไปนี่คือมันตรงกันก็อยู่ในใจ พอทั้งแรนี่แหละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวจัดหนักให้ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลก เอฟ ซี ทุกช่องที่ นุ่มอามหรือว่ามาวินหรือว่าอำพล ให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับ บ่ได้เอาแต่ช่องพอทั้งแลผู้เดียวบ่แมน พี่น้องกัน <coughs> ขออภัยครับ อืม หิวน้ำเดี๋ยวขอเวลานอกกินน้ำ อันนี้เวลานอกนะครับเดี๋ยวนี้ ธรรมดาละ แต่นักมวยก็ยังมีการว่าพักยกพักเงกเว้ย อืมเว้าก็ต้อง หยุดกินหนอกกินน้ำเนี่ยตัวแต่พ่อเห็นบ่ใหญ่นี่บ่อยากกินน้ำเนาะผู้ผู้ลางคนเขาว่านะ อืม กินอยู่ นี่แหละครับ รอชมรอเบิ้งพร้อมกัน เออได้ก็ได้น้ำกันไปเลย อืม บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ช่องนุ่มอาร์ม เอฟ ซี ช่อง อำพล มาวิน ทอทองแล ให้อีกล่ะมีอีกบ่ นี่ล่ะเอาแต่ทุ่มพี่น้องนี่ ได้ก็ได้น้ำกันไปโลดดิ บ่ต้องไป ว่าช่องใดเข่าบ่เข่า อืมเข่าพร้อมกันไปโลดเฮ่กัน โอ้คือมวนข้างนอกครับ บ่อยากพากวะคันเว้าไปนี่คือสิมีความสุขสะดอกว่ามีโชคมีลาภได้กันทุกคนนี่ โอ้ไปเฮียนใดคือสิมีแต่ต้มไก่ต้ม เห็นแต่แนวกินแซ่บๆเนาะหลังบ้านก็สิปกเป๊ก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 เออ บ้านนั้นเจ้าเฮ็ดหยังกินน่ะ โอ้ยลาบ งัวนั่นละพอนะต้มพร้อมได้ยังนี่นี่หลังบ้านครับ หลังบ้านก็ควนทุนทุนทุนอยู่ครับท่าน แต่ว่าควนยังไงย่างไปเบิ่งหวายป่ามีตัวใหญ่ครับ เหลียวไปทางนั้นก็กะละมัง มะละกอเต็ม ปลาเผา ครับที่ละชีวิตบ้านๆหรือว่าภาคอีสาน คันมีโชคมีลาภนำกันหลายๆคนก็มาซุ่มมามวนมาเว้านัวหัวมวนกันไปครับ นี่แหละอยู่กันแบบบ้านๆ อืมชีวิต นี่ผมอยู่ทั้งสันร้อยเพื่อได้นี่มาเว้าอยู่ทั้งปลายไม้เพื่อได้นี่มานั่งเว้าให้ท่านผู้ชมปกปกฟังยิน เว้าอยู่เยอะนี่ได้ดียินเสียงฮอดท้ายบ้านเพื่อได้ครับนี่ เออบ่หาตามีไม้มีหยังเด้ อืมเห็นบ่ครับคนมันเสียงดังเสียงหยังขนาดผมว่าผมเสียงดังแล้วนี่ผมไปอ่านเม่นหนึ่งนะครับ พ่อทองแหล่ขอเสียงหน่อยพอนะปาด ข่อยก็ว่าข่อยเว้าดังแล้วเด้ มีไงหนึ่งมาหาฟื้นจนว่าตื่น จนว่าเราตื่นเลย เว้าดังปานนั้นครับ คือหาลังเถื่อมันก็อาจสิคอยมี มันคำว่าเสียงดังเสียงคอยนี่ขึ้นอยู่กับพลังเสียงนำหาลังเถื่อพลังเสียงกับเบาหาลังเถื่อพลังเสียงกับมามันสิมาเป็นบาดบาดมันบ่ได้ฉายม้วนเดียวจบมันสิมาเป็นช่วงๆดอกเสียงนั่นน่ะ หาลังเถื่อก็มีแนวมาผ่านขอกผ่านข้อคือจะบันหันละกินน้องกินน้ำนี่นี่ กินอีกจักเทียเนี่ยนี่ ยุคขางเคียงนี่เขาก็ฟังพอต้องแลอยู่นี่เว้าปกปก พ่อใหญ่หัวนี่นั่งฟังอยู่นี่พ่อใหญ่สูงพ่อใหญ่หยังครับ นี่เพิ่นฟังอยู่ข้างล่างผมอยู่ตึกนั่งอยู่ตึกปลายไม้เพิ่น แล้วผู้ลางคนเขาสิเว้าตลกแล้วพ่อใหญ่นี่ ตกลงมาหันคือสิมวนเนาะพ่อนะเขาว่า เว้าเล่นเว้าหัวกันครับท่าน นี่แหละ ชีวิต ของคนหาโชคหาลาภ ท่านผู้ชม นอนขันเป็นฝันดีๆหยังๆก็อยากมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังได้โชคได้ลาภนำกัน งานได้ยินเสียงเด็กน้อยหมู่นั้นสิไปทำงานแล้วครับ เด็กน้อยหมู่นั้นบ่ไปไหนดอกครับนุ่มอามมั่งพุ่น พาทีมงานเพิ่นสิไป ทำภาพยนตร์ เรื่องใดให้ท่านผู้ชมฟังบ่ครับ อืม ได้ยินเสียงสตาร์ทรถอยู่พุ่น อันนี้พอท้องเรืออยู่เทิงปลายไม้พุ่นเลี้ยวเห็นเขาอยู่ เออ เว้าเท่านี้ก็เมื่อยแน่เด้นี่ เริ่มหิวเข่าวแล้วเด้ ไปหาคันเว้าเลี้ยงอาหารว่าเว้าเลี้ยงบ่ทันเว้าถึงไสก็ โอ้เว้าฮอดเลี้ยงเพิ่นมีโชคมีลาภที่ว่าความฝันผมนี่แหละครับ เออ เพิ่นโอ้ยลังเฮียนกับแต่ว่าย่างปลา ลังบ้านก็ ก้อยปลาห้วย กินดิบเลยครับจะไปหากินดิบเลยเด้อก้อยๆเกยๆ เฮ็ดสุกๆจักก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวมันสิเป็น ผ้าไหมใบญาติคือจังเพิ่นวานอืม ให้ปรุงสุกหมอเพิ่นยังว่าอยู่ให้กินสุกๆดิบๆก็หาลังเทื่อก็มีอยู่ก็ได้ฟาดเหล้าขาวลงไปพะนะพลลงคน เป็นตะลีครับ อันนี้ ผู้ใดครับอยู่ข้างล่างนี่โอ้เดือนนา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 ทีมงานเพิ่นสิไปใส่บ่ครับ
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
ว่า โอ้โหเดี๋ยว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 
ดูนะครับท่าน
มา
เดี๋ยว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 ผมจะกลับไอ้ไอ้เดี๋ยวผมจะกลับห้วยไร่ไปให้ดูนะครับท่าน
เลย
ท่านผู้ชม
ไปมาใจ
ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ครับ นั่นแหละครับ ย่างกันห้วยห้ายห้วยห้ายอยู่นะฮะนั่นโอ้ยต้องค่อยๆย่างนะครับพอท้องแลต้องยองนี่ขนาดยองเพิ่นก็ยังว่าพอท้องแลสั่นอยู่ครับเด้อครับท่าน โอ
เอา
้
กล่องนี้ใส่ละกล่องไป
เสียขาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมมันก็ชัดก็จังสีท่วง โอ้มาวินชาแนลบ่ดิ พระเอกใหม่ล่าสุดแล้วก็หนุ่มเอิมคนดำหนุ่มอาร์มคนเดิมครับผม
ว่า ว่า อย่าคิดสั้นนะอย่าคิดสั้นอย่าอย่าคิดสั้น เข้าใจไหม
ไม่สั้นหรอกครับ
คิดยาวเหรอ
คิดยาวๆไว้ลูก อยู่กับลูกนานๆอันนี้ครับผมซูมให้เบิ่งนะครับเด้อมีใครมั่ง
ป้าต่อยป้าต่อยก็มาด้วีย
ม มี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 มาวินพระเอกใหม่ล่าสุดหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มเอิมคนดำบ่าวชัย
แล้วก็บ่าวชัย กันแล้วสิเตรียมตัวไปถ่ายคลิป้
โอ ป้าเดิม ป้าเดิมคนต่อยป้าต่อยคนเดิม
ไม่จะไปเตรียมตัวเตรียมตัวถ่ายคลิป
โอ้เตรียมตัวจะไปทำงานกันถ่ายภาพยนตร์ให้ท่านฟังนะครับท่าน
อย่าโดดนะใจเย็น
ให้ชม แม่ นี่แหละครับ
ไปไปผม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 ไปก่อน
ที่ผมพูดไว้นี่สามช่องเนี่ย
ไปครับผม
ผมก็จะ
วิน
เอาไปเป็นพยานด้วยอ่ะโชคดีครับโชคดี
ไม่ได้เป็นพยาธิใช่ไหม
ไม่ได้เป็นพยานเอาไปเป็นพยาน
พยานนะ
โชคดีทุกท่าน มา มาคุยกับข่อยต่อ ถามข้าวถามข้าว เห็นแล้วครับทุกมูนั่นเพิ่นสิไป ใส่บุ ไปถ่ายภาพยนตร์ นั่นละคือคำผมเมาให้ฟังนะครับเด้อ เออเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคักคัก คันสิให้บอก ที่ว่าได้ยินกับหูอยู่นี่ก็โอ้ย คือสิบอก คือบ่บอก โอ้ยเจ้าได้เว้าผู้ลางคนก็สิว่า เจ้าได้เว้าปานนี้แล้วตุข่อยได้เบิ่งเจ้าปานนี้แล้วเจ้าก็เว้าซะ พ่อใหญ่ทองแลเจ้า เจ้าได้ยินจังไดกับหูเจ้าในมือนั้น เว้าให้หมู่ตุข่อยฟังแหน่ปานนั้นละว่าสิมาให้โชคให้ลาภเขาแต่ว่าแต่ว่าคือบ่บอกตัวเลข อันนี้ครับผู้ลางคนเพิ่นก็วาจั่งซี่แต่ว่าแม่นผมผมก็สิว่าอยู่คันคันแม่นผมเป็นผู้อื่นหรือว่าฟังเพิ่นครับท่าน เอา ได้ดีเนาะ โชคลาภอยากให้ได้นำกันเด้อบอกบ่บอกบอกบ่บอกบอก บ่บอกบอกบ่บอกบอก บ่บอก ลงท้ายบ่บอก เอาบอกกันนะ บอกบ่บอกบอกบ่บอก บอก บ่บอก บอก บ่บอก บอก ก็บ่บอกอีกละลงท้าย เหตุจังใดมันยังสิลงบอก สิว่าบ่บอกซั่นบ่เอาบ่บอกกันนะ บ่บอกบอกบ่บอกบอกบ่บอก บอกบ่บอกบอกบ่บอก บอก อันนี้ลงท้ายบอกครับ คันเอ้ยว่าบ่บอกนี่สิสิลงท้ายว่าบอกคันเอ้ยคันเอ้ยขึ้นก้อนว่าบอกสิลงท้ายว่า บ่บอกคือจังไดนี่ล่ะเอา สิอ้อยฟัง ฟัง ตั้งใจฟัง ให้ได้ยินกันไปเลย แล้วก็สิพาไปเบิ่งอยู่สวนที่ว่าพ่อใหญ่นั่นเล่าไปเล่าบอกว่าให้ไปเอาอยู่หัน อัน อันนี้เอาไว้อีกส่วนหนึ่ง ต้องไปแน่นอนส่วนของพ่อใหญ่นั่นที่อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังชัดๆรู้สึกว่าความฝันนี่เป็นสองส่วนแต่ว่ามันคือเรื่องเดียวกัน เออสองส่วนแต่ว่าเป็นเรื่องเดียวกัน นี่แหละผมถึงว่าเอามาร่วมกันได้ เพราะว่ามันฝันในคืนเดียวกันแล้วก็ฝันอยู่ในเรื่องเดียวกันอ่ะ จะเว้าโดนไหลว่ามาตัวไหน อันนี้บอก ก็ฟังเอาเด้อ ผู้ใด ก็เขียนเอาผู้ใดบ่ได้ยิน ได้ยินผมได้คืนนั่นแหละผมอยู่กับผู้เฒ่า ผู้นั่นล่ะคุยกันอยู่ว่าเลี้ยงสวนเพิ่นเลี้ยงของดีล่ะ ผมได้ยินเสียงหนุ่มอามครับ เพิ่นก็อาจสิไปหาโชคหาลาภคือกันนั่นแหละแต่ว่าแต่แต่ว่าได้ยินเสียงหนุ่มอามนี่แว่วเข้ามา ฮ้องเลยท่วงอย่างแห้ง ท่านผู้ชมเคยติดเคยติดตามช่องหนุ่มอามก็สิฮู้อยู่แล้วว่าเสียงเวลามันเห็นอย่างนี้มันสิท่วงหมอนี่ฮ้องอย่างดังเลย อันนี้ผู้ขาประจำเพิ่นสิฮู้ผู้คนติดตามเพิ่น เมื่อคืนก็แบบนั้นครับฮ้องขึ้นมาเลยครับสี่สาม ฮ้องอย่างแห้งเลยพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อ สี่สามพ่อสี่สาม เสียงนุ่มอามแว่วมาใส่หูพอทองแหล ตอนอยู่กับพ่อใหญ่อันนั้น ครับ เว้าแล้ว ขนหัวลุก ตื่นยามมื้อเช้ามาบ่คิดโอ้ บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ ตั้งนี่ล่ะตั้งแต่ทำคลิปหรือว่าทำเปิดช่องของเจ้าของนี่ล่ะ นี่ล่ะครับฝันเป็นครั้งแรก อันนี้ให้ฟังเว้าให้ฟัง ให้พิจารณาเอาให้ฟังเป็นแนวทาง คันว่าเป็นตัวเลขก็ให้ท่านผู้ชมฟังเป็นแนวทาง ฟังเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ เรื่องตัวเลขกับเรื่องอื่นก็ฟังไปตลกเฮฮาไป มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ครับผสมประเสกันไป คิดได้จังไหนก็เว้าไปกันคิดบ่ได้ก็ ก็บ่เว้า ครับ นี่ล่ะ มีขันหามันมาขันหามันมาอีหลี ขันที่ว่าเอ้า ขันมันมาอีหลีขันผมบ่บอกผู้นี้ผู้นั้นขันผมบ่บอกท่านผู้ชม ขันหามันมาอีหลีผมได้หยังอ่ะแล้วท่านผู้ชมได้หยัง จำเป็นก็ต้องบอกต้องเว้าให้ทุกคนได้ทราบเลยว่า บัดที่ว่าตะกี้คือบ่เว้า มันโนนมันนี่แล้วมาเว้าจ้าขาเป็นคนนิสัยจังซั่น บอกก่อนที่ล่ะนี่แม่นความเพิ่นครับท่าน ต้องแบบนี้ ผมก็มาแบบนี้ละต้องบอกก่อน เอากับเขาว่าเขาก็คือ จบข่าว เท่านั้นตัวเนาะ อือ ไปบัดนี้ ไปต้องแลเจ้า สิไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดจะไปหาเว้าอยู่นี่พุ่นไปเขาไปหา ถ่ายคลิปน้ำเขาพุ่น มีเวียกมีงานมาหานางเว้าอยู่ผู้เดียวทึกไปไม่พุ่นมีอยู่ครับเวียกงานนี่ล่ะ ก็มีหยังดีๆก็อยากมารายงานหรือว่าอยากมาเว้าให้ท่านผู้ชม เคารพที่ของผมเคารพครับ อืม ต้องรายงานนายครับ เออ ต้องรายงานนายเพราะว่าคันนายได้ก็ ก็ดีใจอืม เนาะครับ นี่แหละ ก็ บ่มีหยังดอกอย่างอื่นก็เอาใจนี่แหละให้เอาใจซอยซอยแนวอื่นบ่ได้กับซอยเป็นกำลังใจหรือว่าจะหาจังซี่ล่ะให้ท่านผู้ชม เอออันใดซอยได้ก็ซอย เท่านั้นตัวคนเฮา เกิดมาไหมเอาหยังอีก อืม เขากองฟืนกองไฟไปแล้วจะสิไปใส่แล้วเนาะอ่ะเว้าเย้ายืดยาด บ่มาบ่ล่ำจะก่อนติ ก็อยากล่ำอยู่แล้วครับมัน กันว่าคนซื้อก่อนก็ ไปแล้ว คือจังเว้ามื้อวานนี่ครับเว้าใน มื้อวานเว้ากับผู้ใดบ่ผู้ใดว่าโอ้ยหาหลอดหาหลอดพอนะ โอ้ยตู้ข่อยซื้อน้ำเริ่มหลอดพอนะเพิ่นเว้ากัน พอท้องแลได้ยินเสร็จแล้วล่ะ พูดไปเอาน้ำพ่อใหญ่เว่เด้อ หลอดอ่ะ อันนี้มันห้าห้าครับเพราะว่าอัน แฟนพ่อใหญ่เว่เพิ่นซื้อหลอดครับ อันนั้นผมก็บอกคือกันครับอันนี้คือเสียงพ่อใหญ่หัวเพิ่นว่าคือบ่บอกไปเอาน้ำพี่หลองครับเอาไปไปเอาน้ำพี่หลองก็ได้คน รุ่นพี่ผมเนี่ยแฟนเพิ่นซื้อหลอดคือกันครับ <coughs> ห้าห้าครับห้าห้าเอ้า พ่อเนาะ เอาพ่อหอมปากหอมคอบัวบัวหอมบัวปากหอมคอเดี๋ยวเงาอยู่เลยนี่หนังเลี้ยงนี่ เออ สิจังว่าสิบอกนี่บ้านข้างๆเคียงนี่เพิ่นฟังอยู่ แพ้เอ้ยฟังเอาเด้อ เออฟังเอา พ่อใหญ่ทองแลเว้า เดี๋ยวก็สิว่าบ่บอกบ่กล่าวเด้อืม นี่แหละครับเพื่อนฝูงกันเขาค้าขายอยู่ข้างๆนี่ละ ไปซื้อของเขาบ่ใส่เงินสวนจากเสือครับ ถามว่าเอาคือบ่ โอ้ยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ เพื่อนกันเองครับเวลาจะค่อยท่องเรียสิ งวดนี้นั่นก็ไปเอาอยู่น้ำมูนั่นแหละเอามาให้เจ้าก่อน ลงบัญชีไว้ เออ เขาเอิ่นว่า สิ้นเดือนจังใจได้บ่ เขาก็ว่าได้ จ้าก็เลย เขาก็ฮู้ว่าพอท้องแลสิมีใจเขาอยู่เขาก็เลยว่าโอเค พอท้องแลเจ้า เว้าเก่งข่อยขนาดข่อยยุ่ยไกลข่อยยังได้ยินเสียงเจ้าอยู่เอ้า พ่อว่าสิพ่อหลายเสียแล้วบ่พ่อเอาเถอะเอ้าขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเรื่องที่ว่าความฝันความหยังผมเว้าให้ฟังแล้วก็ผมสิไปทายถ้ำตรงว่า เออสวน สวนกูอยู่ เยื้องๆกับวัด ไปเอาเลย อยู่หันมีอยู่สองต้นเพิ่นวางสิขออนุญาตนะครับเรื่องที่ใส่คำว่าสวนกูสวนหยังอันนี้เพิ่นวางสันนิเลยครับขออนุญาตบาดคำที่อันใดเว้าไปบ่ถือหูถือหยังท่านผู้ชม ขออนุญาต ขออภัยเออครับอ่ะตอนนี้เนาะ ท่านผู้ชมนี่ละ ฟังหยังก็ตามกับฟังหูไว้หู อย่าจะไปเสียอีหยังท่าทีเดียว เอามากันกองเอามาโน่นนี่นั่นบวกหารคูณรวมเจ้าก่อน ยังตัดสินใจนะครับเด้อขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกท่าน นอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมา เอาเงินล้านเลยบ่ต้องไปโน่นนี่นั่นดอกท่านผู้ชมสวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน นอนดีฝันหลับ รวยๆ ความฝันพ่อทองแหล่จัดหนักครับท่าน